ภาพลายรดน้ำภายในมณฑปวัดพระขาว อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี้ อาจารย์บัณฑิตอินคง เป็นผู้ออกแบบและเขียนลาย ร่วมกับนักศึกษาและศิษย์เก่า จากสาขาวิชาศิลปะไทย ภาควิชาทัศนศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โดยศึกษาจากลวดลายสมัยอยุธยาตอนปลายที่ยังหลงเหลืออยู่ นำมาออกแบบให้สวยงาม บนพื้นที่ของฝาลูกฟัก ภายในพระมณฑป และใช้เวลาในการดำเนินงานถึง1 ปีจึงแล้วเสร็จ นับเป็นการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ซึ่งจะคงอยู่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม คู่เมืองกรุงเก่าสืบไป สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด มหาชน